อืม กู รักมึงนะอิน
รู้ตั้งนานแล้ว
อืม นานเหรอ
นานแล้วดิ
นานแค่ไหนอะ พี่เต้ย พี่เต้ย พี่เต้ย
ซัน รูปทั้งหมดอยู่ในนี้นะ ซันเอาไปส่งประกวดได้เลย หาทางกลับกันเองได้เนาะ จะได้ใช้เวลาด้วยกันให้คุ้ม นะหนวด อิน ดูแลซันไม่ดีพี่จะมารับคืนนะ
คนนี้แหละพี่ที่ผมบอกพี่อะ
คนนี้เหรออินที่เล่าพี่ฟัง อืม เดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ช่วย
ไว้
ไหว ดูแลกันดีๆรักกันนานๆส่วนพี่ไม่ต้องห่วงมาเองกลับเองนักเลงพอปอลอเออเห็นซ้ำตินๆอย่างเนี้ยระวังเฮ้อะสมันร้ายพี่เต้ย
ทำไมพี่เต้ยเขาถึง เขียนโน้ตว่าให้กูระวังมึงวะ มึงมันร้าย
คิดมากน่ากูอาจจะน่ารักขนาดนี้
เฮ้ย แน่ปะเนี่ย
เอ้าจริงๆให้แกล้งอะไรล่ะมีอะไรให้แกล้งล่ะ
แกล้งอะไรกูปะเนี่ย แอะ
เอ๊ะอะไรล่ะ
แอะ
เก็บของ
มีพิรุธนะเราเนี่ย
บ้าบ้าบอบอ หนึ่งสอง
คิดถึงเพื่อนๆนะ พวกไอโอพีทแล้วก็ไอ้น้ำอ่ะ
ไอ้น้ำ
เออ ไอ้น้ำส่งโปสการ์ดมาให้กูด้วยนะเว้ย
ของกูก็ไม่เหมือนกันนะ
ชงเก่งจริง ชงตั้งแต่มัธยมยันมหาลัยเลยเนี่ย
แกรีบๆได้กันได้แล้วเสียเวลา <laughs> ไอ้น้ำจะรู้ไหมนะ ว่าเลยจุดนั้นกันไปแล้วอ่ะ
มึงนี่มันร้ายจริงๆเลยไอ้ซันมึงเอาของมึงมาอ่านบ้างเลย เอามาดิ
อืม
เอ้าเฮ้ยขอดูหน่อยดิวะ
เอ้ยของใครของมันความลับ
เฮ้ยอะไรวะเป็นแฟนกันมีความลับต่อกันได้ไง
เดี๋ยว กูตอบตกลงตอนไหนว่าเป็นแฟนกันแล้วอ่ะคิดไปเองว่าเราอ่ะ
อ้าว
คิดไปเองหรือเปล่าครับผม
เฮ้ย เอางี้ใช่ไหมไอ้ซัน
แต่ละแต่ละแต่แต่ละ
ซันกลับมาก่อนซัน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยซัน
เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วไปแล้ววิ่ง
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามึงชนะประกวดภาพถ่ายเนี่ยมึงจะไปกับใครเนี่ย
ก็แน่นอนสิ พี่เต้ยไง
อ้าว แล้วกูอะ
ไม่รู้
ทำงี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ไม่รู้ฉันคนบ้า
ไม่ได้มึงต้องไปกับกู
ไม่
มึงต้องไปกับกูดิ
อ้อนวอนก่อน
<laughs> ไป ไปกับเขาหน่อยนะ
อีกที อีกทีอีกที
ไปกับเขาหน่อยนะ
อ้อนวอนอีก เนี่ย
อยากกินอะไร
หมูกระทะข้าวมันไก่ผัดไทยหอยทอด
เดี๋ยวลงไปก็ได้กินพี่เต้ยแม่งไม่น่าทำงี้เนาะทิ้งเราเฉยเลย
อ๋อ นี่มันเสียงรถเลยเฮ้ยรถมารถมา
เฮ้ย
อุ้ยจะชนเราไหมเนี่ย
จะไปไหนกันเหรอสองคน
เออพอดีว่าผมจะเข้าเมืองครับผ่านไหมครับ
อ๋อผ่านผ่านไปขึ้นรถเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ เราสองคนเป็นอะไรกันอะ
แฟนครับ เราสองคนเป็นแฟนกันครับ
หวายเห็นไหมนกบอกพี่แล้วไม่เชื่อ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ เดี๋ยวพี่ไปส่งถึงที่เลย พี่ชอบคู่จิ้นอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไป
ถ้าขึ้นก่อนป่ะ เออเออ พาบุรุษที่น่ารักเนาะ
มา
แมนมาก
อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น อยากขอให้เป็นดังเดิมทุกอย่าง